อืม
อันนี้เด็กดื้อครับ เด็กดื้อเดี๋ยวมันสนมันกัดอย่างเดียว
มันกัดแรงมากเลยอะกัดสักขนาดนี้เจ็บดิเลยโอ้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 
ดื้อ ไอตัวยิ่งดื้อนะฮะเก็บ
แชทตีด้วย
เก็บของดีทั้งนั้นเลยพวกปลาแซลมอนอย่างเงี้ย
โอ้โอ้โอ้
ทูน่าอย่างเงี้ย
เจ็บลูกเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โอ้
ดู กินแล้วก็ดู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 มัน
โอ้แชทตีด้วยแชทขาด้วย
ดูมัน
ดูมาดูมาดูมา
เดี๋ยวมันทำ
ดูมาดูมาไม่ยอมขายแล้วโอ้โอ้โอ้
ดูดูดูมันทำ
โอ้โหโอ้โหเจ็บ
เฮ้ยเฮ้ย
กระโดดกะนะอุ้ยเชี่ยอะรีบแกแต่แกแก่จี
เบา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 ไงเบาไง
ไม่ยอมไม่ยอม
อืมดูมัน
我看人家都给包包，看人家都给哪个那些。
ดูมันดูมัน
你是这哦哦哦哦哦哦，ดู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 โอ้
เดไม่ให้กินข้าวละให้อดข้าวเจ็ดวันเลย
อุ้ยเฉีย
มันดื้อมันดื้อ
เจ็บเจ็บนะลูกเจ็บนะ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 
ให้กินข้าวเปล่าแล้วกัน ไม่ต้องให้กินปลาแล้ว
เจ็บนะ เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
ดูมันสน หมานี่ก็ติดเดียวเอง โตมานี่ดื้อ
เออมันตัวไวมากเลยนะ
เออ
เมื่อก่อนเราใส่ในผ้ากระเป๋าได้สบายตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้ว
ตอนที่มานี่แม่หาตัวไม่เจอ
เออ
เงี้ยวเงี้ยวหาอยู่ไหนไม่รู้นะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ โมโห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 มันโมโหโมโห
เอ๊ะ เล่นเล่นเล่น ไปไหน ไปข้างในไม่ได้หรอกนี่ก็ตีหรอกอันนี้แล้วออกกล้องหน่อยออกกล้องไหนอยแล้วเดี๋ยวขยับกล้องไม่ได้หันหลังไม่ได้ เอาเถอะไว้
เถิดไปแล้วมันกลับไปเลย
อะอิ่มเลยดิอิ่ม
นึกว่านึกว่ากระดูกหมูแล้วไงนึกว่ากระดูกไก่แล้วไง
อิ่ม เวลาจะให้กินก้างปลาอย่างเดียวไม่ให้กินเนื้อแล้วชอบกัดอย่างเงี้ยอืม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 ดูมัน
โอ้โอ้โอ้ เบื่อจับไว้เลย
แล้วแล้วใครจะเอามาเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเลยครับ ไม่อยากเลี้ยงแล้วมันดื้อ
จะเอาไปเรียนดู
เด็กมันดื้อดูมัน เถียงเถียง เถียง เถียง
ไม่ชอบไม่ชอบอุ้มมันไม่ชอบ
เดี๋ยว
โอ้โอเค
เดี๋ยวมัน
ได้ฝึกกลับบ้านเลยไอ้เชี่ยสัสโอ้วัดปะกะกันอะไรสักขนาดนี้ ก็ทะลุหมดเลยแล้ว
ก็ให้อะไรคมๆให้มันกัด
อืมโอ้โยเลยเลยคุยอโยแกอะไรอโยตู้เลย
จะได้ เอ๋
เดี๋ยวเว้ยเลยโมชี
โง่มีดือปีกาละ
我看都盖啦，拿来也罗那边跑，有阿基来，嗯，
ให้ฐานฐานให้มันกัดเลย โอ้โหสกปรกมากเลย
เหี้ยลอยลอยเป็นลอยสัตว์
มันสกปรกรู้ไหมเนี่ยอือหืออือหือตีซะเลย
โอ้โหเชี่ยโอ้
โอ้โหอาบน้ำให้แล้วสกปรกแล้ว
พัดกัดพัดตีพัด
ใครจะเอาฮะ อืมอืมใครจะไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเลยครับ อยู่ที่ซอยสุขุมวิท 28 ครับ
สัตว์เซเว่เอาอะไรไหมเพื่อ เอ่อเราแช่บวยได้ไหมเราแช่บวย
เหล้าแช่บ๊วย
ใช่
มีแต่บ๊วยเอาป่ะไม่มีเหล้าเหล้าหาแถวนี้
ฮะทำไมขวดละยี่ห้าบาทอะเนี่ย
เอาไหม
อะไรนะ
เราใช้บุยขวดละยี่ห้าบาท
สั่งได้ใช่ไหมเออเราแช่บวยอ่ะ
ไม่สั่งเซเว่นเหรอ
ชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ
มันชื่ออะไร
ถ้าไม่ถ้าเป็นแอลกอฮอล์สั่งไม่ได้น้องมาส่ง
อ๋ออีกพอสั่งไม่ได้
มันไม่ส่งให้
สั่งอะไร อิ่มอยู่อ่ะ
ดู
เชี่ย
ไม่เอาใช่ไหม
เดี๋ยวเลย
ไม่เอา โอ้เจ๋นะลูก
ไปถ่ายให้มาแล้วเด็กดื้อไม่อยากถ่ายแล้ว
ดูดูดูตัวนี้เชี่ย
บายบายลูกบายบายลูกไปกล้องลูก
เชี่ยโอ้ อ่างานแรกการอะไรไปแก่ยโอ้.